คือการบวช เป็นภิกษุ ได้สำเร็จลง ด้วยดี ไม่ต้องมีการหนวกหู หรือรำคาญใดๆ เราผู้เป็นญาติพี่น้องบิดามารดา ของพระผู้บวช นี่เรารู้จักฝึกตนให้รู้จัก บุญที่แท้จริง บุญที่แท้จริงนั้นไม่ได้ประกอบด้วยเครื่องประโคมดนตรี หรือการแห่แหนเอิกเกริก แล้วก็มีขี้เหล้าเมายาเดินร่น รำทำเพลงกัน ออกลิงกันมาเนี่ย ไอ้อย่างนั้น ไอ้เขาก็ ชอบกันแหละคนสนุก แต่เขาไม่ได้คำนึงถึงว่า มันเป็นบุญหรือเป็นอะไรกันแน่ กินเหล้าให้เมาถึงจะรำได้สนุก แห่นาคกันมา รำเดินนำหน้านาค หรือบางคนก็ <coughs> กินเหล้าเมาดีแล้วรับอาสา เอานาคขึ้นขี่คอไปเวียนโบสถ์ ก็มี แสดงว่าศรัทธาแก่กล้า แต่ความจริงก็ทำไปด้วยอำนาจของความเมาหรอกไม่ใช่อะไร ไอ้คนที่อื่นก็คนอื่นก็มองเห็นว่ามันมันขบขันกันเหมือนกัน ไอ้เราผู้นาคขี่คอคนก็ไม่ใช่ของสนุกอยู่เมื่อไร มันเหนื่อยเหมือนกัน ต้องเกรงตัวต้องอะไร ไอ้คนแบกก็เหนื่อยคนขี่ก็เหนื่อย มันทุกอย่างอ่ะ นี่บุญเนี่ยที่เราทำก็คือว่า อย่างตอนเช้า เราได้ถวายอาหารบิณฑบาตแก่พระสงฆ์ ที่เรียกว่าถวายสังฆทาน นี่ก็เป็นบุญสูงยิ่งในเรื่องอาหาร ในการถวาย <coughs> ถ้าเราได้ถวายกับพระอริยเจ้า หรือ พระสัมมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นประธานในสงฆ์ ก็ยิ่งมีบุญมีอานิสงส์มาก ถ้าไม่มีพระพุทธเจ้า ได้ถวายที่มีพระปัจเจกพุทธเจ้า พร้อมด้วยสงฆ์ ก็มีบุญมันมากรองลงมา ตามลำดับ เราถวายแก่พระอรหันต์เจ้า เป็นประธานในหมู่สงฆ์เราก็มีบุญมากตามลำดับลงมา ถ้ามันมีพระอริยเจ้า ถวายแก่พระ ผู้เป็นพระ เสกบุคคลคือตั้งพระโสดาสกิทาคาพระอนาคา ก็เช่นเดียวกันบุญตามลำดับชั้นลงมา ถ้าไม่มีอะไรเลยถวายแก่พระสงฆ์ผู้ทรงศีล สงฆ์สมมุติ ผู้ผู้มีศีลมีวินัยดี ถึงแม้จะไม่เป็นผู้ปฏิบัติธรรม ก็ยังได้บุญ แต่เราถวายกับพระสงฆ์ที่ศีลทะลุศีลขาด ศีลพังหมดแล้ว มันก็ไม่ได้อะไร ได้เล็กน้อย นอกจากว่า จากพระผู้นั้น หรือสงฆ์หมู่นั้น ที่รับสังฆทาน เขา ได้บำเพ็ญเพียร ปฏิบัติธรรม ในชาตินี้หรือชาติหน้า อนาคตต่อต่อไป ร้อยชาติหมื่นชาติ แสนชาติก็ตาม เขาได้บรรลุธรรมขึ้น เป็นพระอริยเจ้าเป็นพระอรหันต์ ฌานที่เราทำในวันนี้ ก็มีอานิสงส์เหมือนกับถวายกับพระอรหันต์เหมือนกัน แต่ว่าต้องใช้เวลายาวนานซึ่งเราไม่รู้ถึง อันนี้ คราวนี้ที่เราเห็นสิ่งซึ่งหน้าที่เราก็ทำอย่างนี้ เราก็ควร มีความภูมิใจในผลของทาน ผลของศีลที่เราได้สมาทาน รักษาไว้ แล้วมาที่นี่ได้ทั้งทานได้ทั้งศีล และยังได้ทั้งภาวนาอีกคือสมาธิที่สอนได้หรือฌาน เราได้ครบ ผู้ที่ได้สมบัติทั้งสามนี้ครบ คือให้ทาน สมาทานศีล แล้วก็ภาวนา นำตนนั่งภาวนาคือนั่งกรรมฐาน เราได้บุญทั้งสามนี้ ครบถ้วน ผู้ที่ทำ รู้จักการกระทำบุญเช่นนี้ เราตายจากภพนี้ชาตินี้ไป ก็คือโลกสวรรค์เป็นที่รองรับที่เราจะไป จุติเกิดขึ้น นี่เราก็รู้อย่างนี้ ถ้าหากว่า เรานำของสกปรกโสโครกเข้ามาปะปน ทำบุญก็ทำแต่ทำบาปก็ทำ เช่นมาเอาเหล้าเอายามากินกันในวัด ถึงไม่มีเรื่องมีราว ไอ้ศีลก็รับ ไอ้เหล้าก็กิน เฮฮาสนุกเฮฮาก็มี เอาเครื่อง ร้องรำทำเพลงมา เพื่อคนจะได้มาดูกันมากๆแสดงว่างานใหญ่ ไอ้นั่นก็เป็นพวกบาปไป มาทำลายสมาธิของผู้ปฏิบัติธรรม เป็นบาป นี่อ่ะ รายการสอนธรรมของอาจารย์นี้เป็นธรรมะ ที่สอนบุญให้ล้วนๆไม่ใช่สอนบาป สอนให้เว้นจากบาป ให้รู้จักประกอบบุญ ให้รู้จักแสวงหาบุญ ให้หาอยู่เรื่อยสะสมไว้เรื่อย เราจะได้มีความมั่นใจ ในชาติหน้า ว่าเราจะไม่ไปสู่สุคติแน่นอน เราจะไม่ไปสู่ทุคติแน่นอน เราจะไปสู่สุคติคือโลกสวรรค์ได้แน่ เราสะสมเรื่อยไป เช่นเดียวกับเราอยู่ในอยู่ในโลก ที่เราหมั่นขยันต่อการงาน ประกอบอาชีพ แล้วก็เก็บเงินเก็บทองไว้ เก็บไว้ที่บ้านเก็บฝากธนาคารไว้สะสมไว้ ไม่ให้ขาด ไม่บกพร่อง แล้วก็นำเงินนั้นมาใช้จ่ายบริโภค เพื่อความยัง มีชีวิตอยู่ให้มีความสุขสบาย แล้วก็ให้ไว้ทำทานไปส่วนหนึ่ง ไว้รักษาโรคภัยไข้เจ็บส่วนหนึ่ง ไว้สำหรับบุตรหลานศึกษาเล่าเรียนส่วนหนึ่ง แล้วเงินนั้นเราก็ไม่หมด ถ้าเราหมั่นหาอยู่ ไม่ใช่ว่ามีเงินแล้วก็ใช้ใช้ไปให้หมดแล้วจึงค่อยหา อย่างนี้ไม่ถูก เราต้องหาสะสมไปเรื่อย เช่นเดียวกันบุญนี้เหมือนกัน ไม่ใช่ทำบุญวันหนึ่งแล้วหยุดเสียร้อยวันแล้วถึงค่อยทำอีกไม่ใช่ เรามีโอกาสต้องทำอยู่เรื่อย บุญเราหาได้ทุกวันศีลก็เรารักษาได้ทุกวัน ทานเราอาจจะรักให้ได้ทุกวันหรือไม่ทุกวัน เพราะว่า บางหมู่บางบ้านอาจจะอยู่ห่างไกลจากวัด ขาดภิกษุสามเณรที่จะไปบิณฑบาต เราก็ไม่รู้จะทำทานที่ไหน แต่เมื่อถึงวันพระแปดค่ำ เราก็ควรจะหาโอกาสไปวัด เราอย่าไปกลัวเด็กหนุ่มเด็กสาวเขาจะว่าเป็นคนเฒ่าคนแก่ไปวัดนั่น ไม่ต้องกลัว เราถือว่าการกระทำของเราถูกต้องแล้ว เราทำหาบุญเราหาทุนไว้สำหรับเดินทาง เราไม่ประมาท เพราะชีวิตของเรานี้น้อยนัก ทุกคนที่เกิดมา มีชีวิตเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเอง สี่สี่สิบห้าสิบปีนี้ก็ถือว่าเล็กน้อย ไม่ใช่มาก จะไปเทียบกับเทพยดาไม่ได้ เขามีอายุยืนเป็นล้านล้านปี อายุ อย่างท่านดาวดึงส์อายุยืนสามสิบหกล้านปี หนึ่งปีทิพย์ อายุพันปีทิพย์ตั้งเท่าไหร่ เราคิดอย่างนี้ คราวนี้ฝ่ายผู้บวช เราผู้เป็นบิดามารดา หรือวงศาคณาญาติ ที่บุตรหลาน มาบวช ก็มาร่วมอนุโมทนา พร้อมกันในทางการ ให้ทาน พร้อมกันรักษาศีล พร้อมกันปฏิบัติธรรม แล้วก็เรามองเห็นผ้าเหลืองที่ห่ม บุตรหลานของเรา เราก็มีความอิ่มใจ ความอิ่มใจนั้นก็เป็นบุญ ทีนี้ฝ่ายผู้บวช เมื่อบวชเข้ามาแล้ว หน้าที่ของภิกษุสามเณรคือทำอะไร ก็จะต้องภิกษุสามเณรนั้น โอกาสที่จะให้ทาน มันไม่มี มีบ้างเล็กน้อย ภิกษุสามเณรที่ให้ทานผู้อื่น ก็ให้ได้ด้วย ให้ทำเป็นทาน ซึ่งเป็นเป็นทานที่สูงสุด ส่วนให้อามิสเป็นทานข้าวปลาอาหาร ให้ได้บ้าง ให้แก่ คนยากคนจนหรือสัตว์เดรัจฉาน เหลือจากขบจากฉันของเองแล้ว ก็ให้ได้ ทีนี้ เมื่อบวชเข้ามาแล้ว การบวชเข้ามานี้ ก็บวชเข้ามาเพื่อแสวงหาบุญ เพื่อสะสมบุญ เพื่อสร้างสมบุญของตน ให้สมกับที่เป็นความตั้งใจ ของวงศาคณาญาติ ที่ได้ ร่วมมือกันมาอนุโมทนา เมื่อเราบวชเข้ามาแล้ว เราจะต้องประพฤติอยู่ในธรรมวินัย อย่าให้บกพร่อง เราไหว้พระสวดมนต์ประจำวัน เรานั่งกรรมฐานประจำวัน แล้ว เรากำลังเป็นหนี้ บิดามารดา วงศาคณาญาติและมิตรสหายอยู่ เราจะต้องมีสิ่งที่ให้เขา สิ่งที่จะให้ตอบแทนเขานั้นคืออะไร ก็คือบุญกุศลที่เราสร้างได้ เราสร้างอย่างไร เราสร้างก็คือรักษา ศีลให้สะอาดบริสุทธิ์ แล้วก็นั่ง กรรมฐานภาวนาให้จิต สว่างสงบ แล้วก็เจริญวิปัสสนา เพื่อทำการ ชำระละล้างกิเลส ออกจากกายวาจาจิต ให้สมบูรณ์ แล้วเมื่อเราจะให้บุญไปกับ บิดามารดา บรรดาญาติทั้งหลายหรือมิตรสหาย ที่เรากรวดน้ำ แผ่ส่วนกุศลไปให้เขา เมื่อเราเป็นผู้สร้างบุญได้อยู่ทุกวัน เราก็สามารถแบ่งบุญนั้น ไปให้ผู้อื่นได้ ถ้าเราเป็นผู้กระทำผิดกระทำชั่ว ทั้งต่อหน้าและรับหลัง การที่เราจะแบ่งบุญของเราไปให้ผู้ผู้อื่น มันจะแบ่งอย่างไร ในเมื่อเราทำบาป เรามีแต่บาปในตัว บาปนี่แบ่งให้ใครกันไม่ได้ ใครทำไว้ก็เป็นของเฉพาะตน แต่บุญนั้นแบ่งให้ได้ มีหลักอย่างนี้ ดังนั้นเมื่อเรารู้แล้วว่า เราเข้ามาบวช เราแสวงหา การเลี้ยงชีพด้วยตนเอง ด้วยขาทั้งสองของเรา คือการบิณฑบาต การบิณฑบาตเราก็ต้องอาศัย ข้าวปลาอาหารของชาวบ้าน ที่เขามีศรัทธา บริจาคให้เรา พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้ว่า ปัจจัยสี่นี้ พระองค์อนุญาตไว้ ให้กับผู้ มีศีลมีธรรม คือสาวกของพระองค์ ไม่ได้อนุญาตไว้สำหรับภิกษุ สามเณรผู้ทุศีลหรือผู้มีศีลชั่ว พระองค์กล่าวไว้อย่างนี้ ดังนั้นเมื่อเราบวชเรียนเข้ามา เราต้องมีความสำนึกระลึกถึงคำสั่งสอนของพระองค์ กระทำตนของตนให้สะอาด ที่สุดที่จะสะอาดได้ ทั้งกายวาจาจิต เราก็สามารถ <coughs> กรวดน้ำส่งบุญกุศล ให้กับ ปู่ย่าตายายหรือบิดามารดาที่สิ้นชีพไปแล้ว ให้เขาได้รับส่วนบุญของเราได้ เราต้องมีบุญในตัวจึงจะให้ผู้อื่นได้ เช่นเดียวกับโลก คนที่จะให้ทรัพย์แก่ผู้อื่น ก็ต้องมีทรัพย์อยู่ในตัว ให้ลมกันไม่ได้ บุญนี้ก็เหมือนกันถ้าเราไม่แสวงหาไว้ให้มีในตนให้มากเพียงพอ ก็จะแบ่งให้ผู้อื่นไม่ได้ เพราะตัวเองจะกินบุญของเองก็ยังไม่มีบุญที่จะกิน แล้วจะเอาอะไรไปแบ่งให้ผู้อื่น เหมือนกับคนไม่มีเงินสักบาทนึง แต่ผู้อื่นก็มาขอเงิน แล้วจะเอาเงินอะไรให้เขาได้ ปากว่าให้ แต่เมื่อมีล้วงลงไปมันไม่มี จะเอาอะไรให้ลม เช่นเดียวกันภิกษุสามเณรที่บวชเข้ามา ถ้าเราไม่สร้างบุญไว้ เรากรวดน้ำให้ผู้อื่นก็กรวดลมให้ไปเหมือนกัน การแผ่เมตตานั้นเป็นของเราโดยเฉพาะ คือมีความระลึกนึกคิดถึงว่า สัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาในโลกนี้ไม่ว่ามนุษย์สัตว์เดรัจฉาน ตลอดถึงเทพยดาทั้งหลาย ล้วนเป็นเพื่อนร่วมสุขร่วมทุกข์ของการเกิดการแก่การเจ็บการตายทั้งสิ้น ที่ว่าอย่ามีเวรซึ่งกันและกันเลยเนี่ย เราอย่าจองเวรซึ่งกันและกันอภัยโทษอภัยทานให้แก่กันและกัน อย่ามีการถือสาผูกพยาบาทโกรธเคืองเจ็บแค้นไว้ เราบำเพ็ญกรณียกิจอย่างนี้ให้สมบูรณ์ทุกวันทุกวัน พอสมกับที่เราเป็นนักบวชเพื่อ ที่บวชเข้ามานี้บวชเพื่อมา ทำการละกิเลส ไม่ใช่บวชเข้ามาเพื่อสะสมกิเลส การบวชเข้ามาเพื่อชำระ ชะล้างกิเลสให้หมดไปทางทั้งทางกายวาจาจิตนี้ เรียกว่าบวชถูกต้อง ในพระพุทธศาสนา เราบวชเป็นพระถุงธรรมไม่ใช่เป็นพระถุงลมอย่างที่กล่าวเมื่อคืน ให้เราจดจำอันนี้ไว้ เราต้องระลึกถึงเสมอว่า ครูบาอาจารย์อบรมสั่งสอนเรา อยู่ทุกวันทุกคืนเพื่อให้กระทำความดี คือแสวงหาบุญ เมื่อเราจะลุ อำนาจแก่จิตใจไปในทางฝ่ายต่ำคือฝ่ายชั่ว ก็ให้ระลึกถึงมีสติระลึกถึงว่าวันนั้นคืนนั้น อาจารย์ของเราได้สั่งสอนอบรมเราว่าอย่างนั้นอย่างนั้น เรามีจิตมีสติระลึกได้อย่างนี้ เราก็จะเป็นผู้ที่รู้จักรักษาตัวรอดสมกับเป็นนักบวชที่แท้จริง ไม่ใช่นักบวชแต่ เปลือกนอก เราบวชทั้งภายนอกและภายใน ภายนอก ตรงผมโกนหนวดตัดเล็บ นุ่งห่มผ้ากาสาวพัส เรียกว่านักบวช ภายใน อ่าคือ <coughs> รักษาศีลพระปาติโมกข์ สามเณรก็รักษาศีลสิบ แล้วก็ยังมีอินทรีย์สังวร ตาหูจมูกลิ้นกายใจ เป็นนักบวชต้องมีความสังวร เราจะดูอะไร ไม่ใช่ดูอย่างบุคคลธรรมดา บูดูอย่างพระอย่างเณร ไม่จดจ่ออย่างที่สิ่งใด สายตาของเราไม่ยาวไม่สูงเกินไป สายตาต้องตกต่ำต้องทอดลงต่ำอย่างที่พระองค์ สอนไว้ว่าเวลาบิณฑบาตให้มองไปข้างหน้าชั่วแอก คันไถหนึ่ง อย่างนี้เป็นต้นหมายความว่านั่นคือ สำรวมอินทรีย์อินทรีย์ก็คือตา ตาของเราอยากจะไฟฟ้าหาเรื่อง การเดินบิณฑบาตไปในบ้าน มองขึ้นไปทะลุหน้าต่างชั้นบนของเขา มองทะลุเข้าไปในครัวอย่างนี้มันไม่ ไม่ถูกกับความเป็นสมณะ คือเดินเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลัง เห็นใครเดินมาข้างหลังสวยๆงามๆก็เหลียวไปดู อย่างนี้ไม่เรียกว่าอินทรีย์สังวร หูเดินไปได้ยินเสียง วิทยุเปิดเครื่องประโคมดนตรี เงี่ยหูฟังว่ามันเพลงอะไรเพราะหรือไม่เพราะ อย่างนี้ไม่เรียกว่าอินทรีย์สังวร ไม่สังวรทีเดียว จากนั้น เมื่อเรารักจะเป็นผู้มีบุญ รักจะให้เป็นผู้ ศรัทธาเลื่อมใส ในพระศาสนา ตลอดถึงตัวเรา ตัวเรานั้นเราจะยกตัวเราเองให้สูง ให้ผู้อื่นเคารพเลื่อมใสเรานั้นทำไม่ได้ สิ่งที่จะยกตัวของเราให้สูงให้ผู้อื่นเลื่อมใสศรัทธาต่อเรา คือศีลธรรมอันดี จำไว้เถอะไม่ใช่อย่างอื่น ไม่ใช่ผ้ากาสาวพัส ไม่ใช่วาจาที่พูดประจบประแจงตระกูล แล้วเขายกย่องสรรเสริญนับถือเราไม่ใช่ อยู่ที่ศีลธรรมอันดี ศีลธรรมนี่แหละ จะเป็นเครื่องอยู่ของเรา จะเป็นเครื่องนำเราไปสู่สุคติ เป็นขั้นต่ำ และจะนำเราไปถึงขั้นสูงสุดคือพระนิพพาน ก็อยู่ที่ศีลธรรมอันดีงาม เป็นผู้ไม่ประมาทในการที่จะ ประหยัดตนของตนให้อยู่ในแนวทางที่ถูกที่ต้อง ไม่ไปนอกลู่นอกทาง ไม่นอกโอวาทคำสั่งสอน ที่พร่ำสั่งสอนอบรม เราทุกคน เป็นสมาชิก เป็นหน่วยหนึ่งของพระพุทธศาสนา ถ้าเราบวชเข้ามาแล้ว มาทำให้พระศาสนานี้ต้องเศร้าหมอง ก็เท่ากับว่า เรามาสร้างบาปสร้างกรรมใส่ตัวเราคือเป็นผู้ทำลายพระศาสนา ขึ้นชื่อว่านักบวชที่แท้จริงแล้ว เราต้องยอม ตายดีกว่าศีลขาด ไม่ยอมให้ศีลขาดตัวจะตายก็ตายไปต้องเป็นสิ่งนี้ จึงจะเรียกว่า เป็นพระสงฆ์ถึงแม้พระสงฆ์สมมุติก็เป็นสงฆ์สมมุติที่สมบูรณ์ ไม่ใช่สงฆ์สมมุติแต่ตัวหนังสือ เป็นพระสงฆ์สมมุติหรือสมมุติสงฆ์ที่สมบูรณ์ เมื่อเราเป็นสมมุติสงฆ์ที่สมบูรณ์ได้ เราก็จะเป็นพระอริยสงฆ์ได้ ถ้าเราเป็นพระสงฆ์สมมุติที่ไม่สมบูรณ์ การที่เราจะก้าวขึ้นไปเป็นพระอริยสงฆ์ เป็นไปไม่ได้ จบเพียงเท่านี้